สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้นะคะ คลิปนี้ Auntie จะไม่เปิดพลังงานนะคะ เพราะ Auntie อยากจะมอบคลิปนี้ให้กับทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาชมนะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะที่เรามาเจอกันนะ แรนดอมวันนี้ แรนดอมสุดท้ายของของปีนี้ก็คือ ส่งท้ายปีคุณจะได้พบเจอกับเรื่องอะไรคะ เรื่องอะไรที่คุณจะได้พบเจอส่งท้ายปีนี้เลย มาค่ะ มาดูกัน ใบแรก คันลอง ใบที่สอง ล่อลวง ใบที่สาม ใจเจ็บ อืมหือ มาค่ะ สรุปส่งท้ายปี โอ้โห ส่งท้ายปีดีมาก ภายใต้สำรับคือเริ่มด้วยดี เยี่ยมเลย เยี่ยมมากๆเลย ตั้งไว้ตรงนี้เลยนะคะ Auntie มองว่าสิ้นปีนี้ เหตุการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ที่จะเข้ามาทำให้คุณ ที่ผ่านมาทำให้คุณช้ำใจ เสียใจ เศร้าใจ ใจเจ็บ ใจร้าว อกหัก รักคุด มันจะจบแล้วค่ะ และ confirm ค่ะว่าสิ่งต่างๆ สิ่งที่ไม่ดีทั้งหมดกำลังจะหมดไปในปีนี้อย่างแน่นอนค่ะ แล้วยังไงต่อคะ มาให้ไพ่ยานโลกแนะนำคุณต่อนะ ยืนยันค่ะว่าสิ่งร้ายๆ สิ่งไม่ดีทั้งหมดที่คุณผ่านมาคุณพบมามันจะจบลงค่ะ ต่อไปนี้คุณจะได้เริ่มต้นด้วยดีแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเข้ามาหาคุณค่ะ แล้วไพ่ยานโลกจะว่าอย่างไรคะ ทุกอย่างค่ะ จะเป็นเงินเป็นทอง ความเศร้าเสียใจ ความทุกข์ใจใดๆ ทุกสิ่งทุกอย่างจะหมดไปในสิ้นปีนี้ และคุณจะเริ่มต้นด้วยดี เริ่มต้นด้วยดีในวันปีใหม่นี้อย่างแน่นอนค่ะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ส่งท้ายปีนี้ขอให้มีความสุขกันทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ